โสดาบัน การเดินเข้ากระแสที่ยังไหลอยู่ โสดาบันไม่ใช่ชื่อคน ไม่ใช่ยศ ไม่ใช่เครื่องหมายว่าสูงกว่าใคร โสดาบันคือคนที่เห็นความจริงบางอย่างแล้ว เห็นจนใจมันย้อนกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ หลายคนเข้าใจว่าโสดาบันเป็นเรื่องของคนสมัยพุทธกาล เป็นเรื่องของพระ เป็นเรื่องของผู้ทรงศีลเข้ม หรือเป็นเรื่องของคนที่นั่งหลับตาอยู่กลางป่า แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ในสมัยพุทธกาล คนที่บรรลุโสดาบันมีทั้งพระ ภิกษุณี ฆราวาส มีทั้งคนทำงาน คนค้าขาย มีทั้งเด็ก มีทั้งเทวดา เพราะสิ่งที่ทำให้เข้าถึงโสดาบันไม่เคยขึ้นกับกาลเวลา และไม่เคยขึ้นกับสถานะ มันขึ้นกับสิ่งเดียวคือการเห็นความจริง ไม่ใช่เห็นตามตำรา ไม่ใช่จำคำสอน แต่เห็นด้วยใจของตนเอง เห็นจนใจมันยอมรับอย่างหมดข้อโต้แย้ง วันนี้แม้พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปแล้ว แต่พระธรรมไม่ได้ปรินิพพานตาม หนทางยังอยู่ครบ เหมือนแม่น้ำที่ยังไหล เพียงแต่คนจำนวนมากยืนอยู่ริมฝั่ง แล้วคิดว่าแม่น้ำแห้งไปแล้ว คนยุคนี้จะบวชก็ได้ ไม่บวชก็ได้ จะทำงาน เลี้ยงลูก ดูแลครอบครัว อยู่ท่ามกลางสังคมที่วุ่นวาย ก็ยังเข้ากระแสธรรมได้ ถ้าเดินถูกทาง คำว่าถูกทางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพิธี ไม่ได้หมายถึงรูปแบบ ไม่ได้หมายถึงการทำให้เหมือนใคร แต่มันหมายถึงการหันหน้ามาดูความจริงของชีวิตแบบไม่หลบ แบบไม่แต่ง แบบไม่โกหกตัวเอง ฟังธรรม แต่ไม่ใช่ฟังเพื่อจำ จุดเริ่มต้นของทางนี้ไม่ได้เริ่มจากการปฏิบัติ แต่มันเริ่มจากการฟัง แต่การฟังที่ว่าไม่ใช่ฟังเพื่อเอาไปพูดต่อ ไม่ใช่ฟังเพื่อจำศัพท์ ไม่ใช่ฟังเพื่อรู้ว่าใครพูดอะไร แต่เป็นการฟังเพื่อเข้าใจเหตุและผล ฟังจนเริ่มเห็นว่า อ๋อ ทุกข์มันไม่ได้เกิดลอยๆ มันมีเหตุของมัน ฟังจนเริ่มเห็นว่า อ๋อ ทุกข์มันไม่ได้อยู่ตลอดไป มันมีทางดับ ฟังจนใจเริ่มแยกออกว่า อะไรคือเหตุ อะไรคือผล อะไรคือสิ่งที่ควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่ควรปล่อย ธรรมะที่ฟังแล้วไม่ทำให้ใจเบาลง ธรรมะที่ฟังแล้วทำให้ใจแข็งขึ้น ธรรมะที่ฟังแล้วเอาไปตัดสินคนอื่น อันนั้นยังไม่ใช่ธรรมะที่พาเข้ากระแส ธรรมะที่พาเข้ากระแสจะทำให้ใจเราเริ่มย้อนกลับมาดูตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครบอก ศีลไม่ใช่กรอบ แต่คือพื้น หลายคนกลัวคำว่าศีล เพราะเข้าใจว่าศีลคือข้อห้าม คือกรอบ คือการบีบตัวเอง แต่ในทางของโสดาบัน ศีลไม่ใช่กรอบ ศีลคือพื้น เหมือนพื้นบ้าน ถ้าพื้นไม่เอียง ของที่วางอยู่บนนั้นมันก็กลิ้งไปไหน ศีลคือพื้นให้ใจตั้งอยู่ เพื่อไม่ให้ใจฟุ้ง ไม่ให้ใจหลอกตัวเอง ไม่ให้ใจต้องคอยหาเหตุผลมาปกปิดการกระทำ ศีลไม่ได้ทำให้เราเป็นคนดีในสายตาคนอื่น แต่ศีลทำให้เราไม่ต้องหนีสายตาของตัวเอง เมื่อศีลเป็นพื้น ใจจะเริ่มสงบในระดับหนึ่ง ไม่ใช่สงบแบบนิ่ง แต่เป็นสงบแบบไม่แตกกระจาย และเมื่อใจไม่แตก การเห็นความจริงก็เริ่มมีที่ยืน สติไม่ได้อยู่แค่บนเบาะ หลายคนคิดว่าการปฏิบัติคือการนั่งหลับตา คือการหนีออกจากชีวิต แต่ทางของโสดาบันไม่ใช่ทางหนี เป็นทางเห็น สติในทางนี้ไม่ได้ถูกใช้เฉพาะตอนนั่ง แต่ถูกใช้ในชีวิตจริง ขณะทำงาน ขณะพูด ขณะคิด ขณะโกรธ ขณะเสียใจ ขณะดีใจ รู้กายว่ากายกำลังทำอะไร รู้ใจว่ากำลังรู้สึกอย่างไร ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องกด ไม่ต้องแก้ แค่รู้ แบบซื่อๆ แบบตรงไปตรงมา เหมือนคนยืนดูแม่น้ำ ไม่ต้องลงไปว่าย ไม่ต้องห้ามน้ำไหล แค่ดูว่าน้ำมันไหล ไตรลักษณ์ เห็นเองไม่ใช่เชื่อ เมื่อสติทำงานต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นเองโดยไม่ต้องไปเรียกมัน คือการเห็นว่ากายนี้ไม่เที่ยง ใจนี้ไม่เที่ยง ความคิดนี้ไม่เที่ยง ความรู้สึกนี้ไม่เที่ยง มันเกิด มันเปลี่ยน มันดับ ไม่ต้องเชื่อคำว่าอนิจจัง แค่เห็นว่ามันเปลี่ยนจริง ๆ ไม่ต้องท่องคำว่าทุกขัง แค่เห็นว่าการยึดมันทำให้ใจอึดอัดจริง ๆ ไม่ต้องคิดคำว่าอนัตตา แค่เห็นว่ามันไม่อยู่ในอำนาจบังคับจริง ๆ เมื่อเห็นตรงนี้ด้วยตนเอง ไม่ใช่เพราะใครบอก ไม่ใช่เพราะอ่านมา บางอย่างในใจจะขาดไปเองโดยไม่ต้องตัด สิ่งที่ขาดไป อย่างเงียบๆ อย่างแรกที่ขาดคือความลังเลสงสัย ไม่ใช่เพราะเชื่อ แต่เพราะเห็น เห็นว่าทางนี้เดินได้จริง เห็นว่าคำสอนนี้ไม่หลอก เห็นว่าพระ พระธรรม พระสงฆ์ไม่ใช่เรื่องเล่า แต่เป็นของจริง อย่างที่สอง ศีลจะไม่ขาดโดยเจตนา ไม่ใช่เพราะกลัวบาป แต่เพราะใจไม่อยากฝืนตัวเอง อย่างที่สาม ความเชื่อว่ามีตัวตนเที่ยงแท้จะเริ่มคลาย ไม่หายหมดแต่ไม่แน่นเหมือนเดิม เหมือนเชือกที่เคยรัดแน่น วันนี้มันยังอยู่ แต่หลวมพอให้หายใจได้ เข้ากระแส ไม่ตกอบาย และไม่หลงทาง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า การเข้ากระแสธรรม
เมื่อเข้ากระแสแล้ว อาจยังเหนื่อย อาจยังร้องไห้ อาจยังล้ม แต่จะไม่หลงทางอีก เหมือนคนที่ลงเรือถูกลำ แม้คลื่นแรงแต่ทิศไม่ผิด โสดาบันไม่ใช่ของคนโบราณ ไม่ใช่ของคนพิเศษ แต่เป็นของคนที่กล้าเห็นความจริงในปัจจุบัน การเห็น จากรู้สึก รู้ทัน รู้จริง การเห็นในทางธรรมไม่เหมือนการมองด้วยตา มันไม่ใช่การเห็นภาพ ไม่ใช่นิมิต ไม่ใช่ประสบการณ์พิเศษ ไม่ใช่แสง ไม่ใช่เสียง แต่เป็นการเห็นที่ใจยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข และการเห็นแบบนี้มันไม่ได้เกิดทีเดียวจบ แต่มันค่อยๆลึก ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆถอนราก ชั้นที่หนึ่งเห็นว่ามันเกิด ในช่วงแรกสิ่งที่คนจะเห็นก่อน ไม่ใช่ไตรลักษณ์ ไม่ใช่อนัตตา ไม่ใช่ความว่าง แต่เป็นของง่ายๆ จนหลายคนมองข้าม คือเห็นว่าอารมณ์มันเกิด โกรธก็เกิด ฟุ้งก็เกิด อยากก็เกิด กลัวก็เกิด เบื่อก็เกิด แต่ก่อนเราเป็นอารมณ์นั้นทันที โกรธเท่ากับฉันโกรธ กลัวเท่ากับฉันกลัว เศร้าเท่ากับฉันเศร้า แต่เมื่อสติเกิดจะเริ่มมีช่องว่างเล็กๆ เหมือนมีใครขยับเก้าอี้ออกมาอีกนิด จากเดิมที่จมอยู่กลางไฟ เริ่มกลายเป็นคนยืนดูไฟ ยังร้อน ยังสว่าง แต่ไม่ใช่กองเดียวกับเราแล้ว แค่นี้ถือว่าเริ่มเห็นแล้ว ไม่ต้องสงบ ไม่ต้องดี ไม่ต้องนิ่ง แค่เห็นว่า อ๋อ มันเกิดขึ้นนะ ชั้นที่สองเห็นว่ามันเปลี่ยน เมื่อเห็นว่ามันเกิดบ่อยขึ้น สิ่งถัดมาที่เริ่มเห็นเองคือ มันไม่อยู่คงที่ อารมณ์เดียวกัน เมื่อวานแรง วันนี้เบา ความคิดเดียวกัน เมื่อกี้ดูจริง อีกสักพักดูตลก ความรู้สึกที่คิดว่าจะทนไม่ได้ สุดท้ายก็ผ่านไป ตรงนี้แหละที่คำว่าไม่เที่ยง เริ่มไม่ใช่คำสอน แต่กลายเป็นประสบการณ์ตรง ไม่ต้องนั่งคิด ไม่ต้องท่อง แค่ดูแล้วมันเปลี่ยนให้ดูเอง เหมือนยืนดูเมฆ ไม่มีเมฆก้อนใดอยู่กับเราได้ทั้งวัน ชั้นที่ 3 เห็นว่าการยึดทำให้หนัก เมื่อเห็นการเกิด เห็นการเปลี่ยน สิ่งที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาแบบไม่มีใครบอก คือความหนัก หนักตอนอยากให้มันอยู่ หนักตอนอยากให้มันหาย หนักตอนอยากควบคุม หนักตอนอยากหนี แล้วใจจะเริ่มสังเกตว่า อ๋อ ไม่ได้หนักเพราะอารมณ์ แต่หนักเพราะการยึดอารมณ์มา ถ้าไม่ยึดมันก็ไป เหมือนคนเดินผ่านหน้าบ้าน ถ้าไม่ดึงเขาเข้ามานั่ง เขาก็แค่เดินผ่าน ตรงนี้คำว่าถูกเริ่มมีรูปร่าง ไม่ใช่ความเจ็บปวดทางกาย แต่เป็นความฝืนในใจ ชั้นที่ 4 เห็นว่ามันไม่อยู่ในอำนาจ เมื่อเห็นการเกิด เห็นการเปลี่ยน เห็นการยึด สิ่งที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ คือ เราบังคับมันไม่ได้ อยากไม่โกรธก็ยังโกรธ อยากไม่คิดก็ยังคิด อยากให้หายเร็ว มันก็ไม่หาย ต่อให้เก่ง ต่อให้มีวินัย ต่อให้ตั้งใจดีแค่ไหน มันก็ยังเป็นไปตามเหตุของมัน ตรงนี้คำว่าไม่ใช่เรา เริ่มไม่ใช่ความคิด แต่เป็นข้อเท็จจริง ไม่ใช่เราไม่ดี แต่เพราะมันไม่ใช่เรา เหมือนลม เรารู้ว่าลมพัด แต่ไม่มีใครบอกว่า ฉันเป็นลม ชั้นที่ 5 เห็นว่าใจที่รู้แยกจากสิ่งที่ถูกรู้ เมื่อการเห็นลึกพอ บางช่วงจะเกิดความรู้สึกแปลกๆ คืออารมณ์ยังอยู่ ความคิดยังมา แต่ใจไม่เข้าไปคลุก เหมือนนั่งดูละครฉากเศร้า น้ำตาคลอ แต่ไม่ลืมว่านี่คือการแสดง ตรงนี้จะเริ่มเห็นชัดว่ามีสิ่งที่ถูกรู้ และมีความรู้ตัว และสองอย่างนี้ไม่ใช่อันเดียวกัน กายถูกรู้ ใจถูกรู้ ความคิดถูกรู้ อารมณ์ถูกรู้ แต่สิ่งที่รู้ไม่ได้ป่วย ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ฟุ้ง มันแค่รู้ นี่แหละที่ทำให้ความเชื่อเรื่องตัวตนถาวรเริ่มสั่น ไม่ต้องคิดล้มล้าง ไม่ต้องเถียงกับใคร มันสั่นเองเพราะมันไม่ตรงกับความจริงที่เห็น ชั้นที่ 6 เห็นว่าศรัทธาไม่ต้องบังคับ เมื่อเห็นตรงนี้สิ่งหนึ่งจะเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆคือศรัทธา ไม่ใช่ศรัทธาแบบฮึกเหิม ไม่ใช่ศรัทธาแบบเชื่อสุดใจ แต่เป็นศรัทธาแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ความลังเลสงสัยไม่ได้หายเพราะเชื่อ แต่หายเพราะเห็น ไม่ต้องคอยถามว่าจริงไหม ถูกไหม หลอกหรือเปล่า เพราะใจมันตอบเองแล้ว ชั้นที่ 7 เห็นว่าศีลกลายเป็นธรรมชาติ เมื่อความเห็นตรง ศีลจะเปลี่ยนหน้าตา จากสิ่งที่ต้องรักษากลายเป็นสิ่งที่ไม่อยากฝืน ไม่ใช่เพราะกลัวผิด แต่เพราะใจไม่อยากหนัก เหมือนรู้ว่าไฟร้อนก็ไม่เอามือไปจับ ไม่ต้องมีใครเตือน ไม่ต้องตั้งปณิธาน มันเกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่การบังคับ ชั้นที่ 8 เห็นว่าทางนี้ไม่ย้อนกลับ ตรงนี้ไม่หวือหวา ไม่อัศจรรย์ ไม่ประกาศให้ใครรู้ แต่ใจจะรู้เองว่ามันย้อนกลับไปเชื่อแบบเดิมไม่ได้แล้ว อาจยังเผลอ อาจยังพลาด อาจยังทุกข์ แต่จะไม่หลงว่าทุกข์คือเรา หรือเราคือทุกข์ เหมือนคนที่รู้ทิศ ต่อให้เดินช้าก็เดินไม่วน นี่แหละในการเข้ากระแส ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ขั้นตอนตามตำรา แต่เป็นลำดับของการเห็นจริง ใครเห็นถึงตรงไหนก็เปลี่ยนแปลงเท่าตรงนั้น โสดาบันไม่ใช่เครื่องหมาย ไม่ใช่ฉายา แต่เป็นใจที่ได้สัมผัสความจริงบางอย่าง จนไม่อาจปฏิเสธมันได้อีก และทางนี้ยังเปิดอยู่ ยังไหลอยู่ ยังรอคนที่กล้าเห็น
ทางที่ไม่หลง เพราะรู้ว่าหลงตรงไหน คนที่หลงทางในธรรม ส่วนใหญ่ไม่ได้หลงเพราะไม่รู้ แต่หลงเพราะรู้มากเกินไป ไม่ได้หลงเพราะไม่สงบ แต่หลงเพราะติดความสงบ และไม่ได้หลงเพราะใช้ชีวิตธรรมดา แต่หลงเพราะพยายามหนีชีวิตธรรมดา โดยคิดว่านั่นคือทางพ้นทุกข์ ความเข้าใจผิดข้อแรก คิดว่าธรรมต้องพิเศษ
คนจำนวนมากเมื่อเริ่มเดินทางสายนี้จะเผลอคิดลึกๆว่า ธรรมะต้องไม่ธรรมดา ต้องสงบกว่าคนอื่น ต้องนิ่งกว่าคนอื่น ต้องพูดน้อย ต้องวางท่า ต้องดูมีอะไรบางอย่าง พอใจเผลอคิดแบบนี้ การปฏิบัติจะค่อยๆ กลายเป็นการสร้างภาพโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่ภาพให้คนอื่นเห็น แต่เป็นภาพให้ตัวเองเชื่อ เชื่อว่าฉันกำลังไปได้ดี เชื่อว่าฉันต่างจากเดิม เชื่อว่าฉันอยู่เหนืออารมณ์ ทั้งที่ความจริง อารมณ์ยังอยู่ เพียงแต่ถูกกดไว้ใต้พรม โสดาบันไม่ใช่คนพิเศษ แต่คือคนที่ยอมเห็นความธรรมดาของกายใจ โดยไม่ต้องแต่งมันให้สูง ความเข้าใจผิดข้อที่ 2 เอาความสงบเป็นเป้าหมาย นี่คือกับดักที่ละเอียดมากและพบได้บ่อยที่สุด เมื่อใจเริ่มสงบ เริ่มเบา เริ่มไม่ฟุ้งเท่าเดิม ใจจะเริ่มจำความรู้สึกนี้และอยากได้มันอีก อยากนิ่ง อยากเบา อยากว่าง อยากอยู่กับสภาวะนั้นนานๆ และทันทีที่อยากเกิด สติจะเริ่มถอย โดยที่ความสงบยังดูเหมือนอยู่ นี่แหละกับดักของความสงบ ความสงบที่แท้ ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องดึง ไม่ต้องกลัวหาย แต่ความสงบที่เป็นกับดักจะมาพร้อมความกลัว กลัวเสีย กลัวฟุ้ง กลัวกลับไปเหมือนเดิม ตรงนี้เองที่หลายคนเผลอเปลี่ยนจากการดูความจริง เป็นการปกป้องสภาวะ จากผู้ดูกลายเป็นผู้เฝ้า ความเข้าใจผิดข้อที่ 3 คิดว่าธรรมต้องตัดโลก บางคนเมื่อเริ่มเห็นความไม่เที่ยง จะเกิดความรู้สึกว่า โลกนี้ไม่น่าอยู่ ผู้คนวุ่นวาย ชีวิตธรรมดาเต็มไปด้วยกิเลส แล้วใจจะค่อยๆเอนไปทางการหลบ การถอย การตัด อยากอยู่เงียบๆ อยากไม่ยุ่ง อยากไม่ข้องเกี่ยว ซึ่งถ้าเกิดจากปัญญา มันจะเบา มันจะนุ่ม มันจะไม่แข็ง แต่ถ้าเกิดจากความกลัวหรือความรังเกียจ มันจะหด มันจะตึง มันจะมีเราซ่อนอยู่ โสดาบันไม่ใช่คนตัดโลก แต่คือคนที่อยู่ในโลกโดยไม่หลงโลก กับดักที่ลึกกว่า การเอาธรรมะมาตัดสิน อีกกับดักหนึ่งที่เงียบแต่คม คือการเอาธรรมะไปวัดคนอื่น ไม่พูดออกมาแต่คิดในใจ คนนี้ยังยึด คนนั้นยังหลง คนนี้ยังไม่รู้ เรานี่เข้าใจแล้ว ทันทีที่ความรู้ถูกใช้เพื่อยกตัว ธรรมะจะกลายเป็นดาบ ไม่ใช่แสง และดาบนั้นจะย้อนมาบาดใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว คนที่เข้ากระแสแล้วจะยิ่งเห็นว่าตนเองยังเผลอ ยังพลาด ยังต้องดูแลใจอีกมาก จึงไม่มีเวลาไปชี้นิ้วให้ใคร แล้วโสดาบันใช้ชีวิตยังไง คำถามนี้สำคัญ เพราะมันทำให้เห็นความต่างระหว่างทางธรรมกับภาพในหัวของทางธรรม โสดาบันยังทำงาน ยังเหนื่อย ยังเสียใจ ยังหัวเราะ ยังร้องไห้ ยังเจอปัญหา ยังต้องตัดสินใจ ยังมีภาระ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นความหลง ไม่หลงคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจ ไม่หลงคิดว่าความทุกข์คือความล้มเหลว ไม่หลงคิดว่าอารมณ์คือศัตรู อารมณ์มาก็รู้ อารมณ์ไปก็เห็น เหมือนคนเดินอยู่ในฝน รู้ว่าฝนตกแต่ไม่โกรธฟ้า เหตุใดจึงไม่หลงทางอีก ไม่ใช่เพราะเก่ง ไม่ใช่เพราะรู้หมด ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะรู้จักเครื่องหลง รู้ว่าหลงเกิดจากอะไร รู้ว่าหลงมีหน้าตาแบบไหน รู้ว่าหลงมันแอบมาอย่างไร เหมือนคนที่เคยหลงป่า ครั้งแรกอาจตื่นตระหนก แต่เมื่อรู้ทิศ รู้สัญญาณ รู้ลม รู้ดาว แม้ยังอยู่ในป่า ใจก็ไม่แตก โสดาบันไม่ใช่คนที่ไม่มีทางผิด แต่เป็นคนที่รู้ว่าทางผิดหน้าตาเป็นอย่างไร ทางธรรมไม่ได้พาออกจากชีวิต นี่คือหัวใจทั้งหมด ธรรมะไม่ได้พาเราหนีชีวิต แต่พาเรากลับมาอยู่กับชีวิต
ชีวิตอย่างที่มันเป็น กินข้าวก็รู้ว่ากิน ทำงานก็รู้ว่าทำ รักก็รู้ว่ารัก เสียใจก็รู้ว่าเสียใจ ไม่ต้องเพิ่ม ไม่ต้องลด ไม่ต้องแต่ง และในความธรรมดานี้เอง คือที่ที่ความจริงค่อยๆเปิดตัว โสดาบันไม่ใช่ยอดเขา แต่คือทางลาดที่ใจไม่กลิ้งกลับลงไปต่ำอีก พ้นทิศไม่ใช่เพราะไปถึง แต่เพราะไม่หลงอีก เข้าใจธรรมกับถึงธรรมต่างกันตรงไหน ความเข้าใจธรรมเกิดในความคิด ถึงธรรมเกิดในความเห็นตรง คนที่เข้าใจธรรมอธิบายได้ เรียงเหตุผลได้ ยกตัวอย่างได้ รู้ศัพท์ รู้ขั้น แต่เมื่ออารมณ์มากระทบ ใจยังถูกรั้ง ยังโต้ ยังดิ้น ยังต้องใช้ธรรมะแก้ คนที่ถึงธรรมไม่ต้องอธิบายเก่ง ไม่จำเป็นต้องพูดลึก บางทีพูดไม่เป็นระบบด้วยซ้ำ แต่เมื่ออารมณ์มากระทบ ใจเห็นก่อน ความดิ้นน้อยกว่า การต่อต้านเบาลง และความทุกข์ไม่พาใจหลงไกล ไม่ใช่เพราะเขาเหนือกว่า แต่เพราะเขาไม่เอาความคิดไปสู้กับความจริง เข้าใจธรรมเหมือนรู้แผนที่ ถึงธรรมเหมือนยืนอยู่ในที่นั้นจริงๆ แผนที่ดีแค่ไหนก็ไม่ทำให้เท้าเปื้อนโคลน แต่การยืนอยู่ตรงนั้นทำให้รู้ทันทีว่าพื้นลื่นหรือแข็ง เหตุใดบางคนปฏิบัติมานานแต่ยังวน นี่ไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่เรื่องน่าอาย เพราะการวนมักเกิดจากความตั้งใจดี แต่ทิศผิดนิดเดียว เหตุหลักๆ มีไม่กี่อย่าง อย่างแรก เอาการปฏิบัติไปเพิ่มตัวตน ยิ่งปฏิบัติยิ่งรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ปฏิบัติ ฉันก้าวหน้า ฉันจริงจัง ตัวตนละเอียดไม่หยาบ แต่แน่น ยิ่งแน่น ยิ่งวน อย่างที่สอง เอาความสงบไปแทนปัญญา สงบแล้วคิดว่าพอ ฟุ้งแล้วคิดว่าถอยหลัง ทั้งที่ความสงบเป็นเพียงสภาวะหนึ่ง ไม่ใช่เครื่องชี้วัดทิศ ถ้าสงบแล้วไม่เห็นความจริง มันก็แค่ที่พัก ไม่ใช่ทางออก อย่างที่สามเอาความรู้ไปกลบการเห็น ฟังมาก อ่านมาก เข้าใจมาก แต่ไม่ค่อยดูเวลาที่ใจเผลอจริง ๆ เวลาที่โกรธจริง ๆ เวลาที่กลัวจริง ๆ เหมือนคนอ่านตำราว่ายน้ำจนจำได้หมด แต่ไม่เคยลงสระ ความรู้ไม่ผิด แต่ถ้ามันบังการเห็น มันจะกลายเป็นผนัง ถึงธรรมไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเกิด หลายคนเผลอคิดว่าถึงธรรมแล้วต้องไม่ทุกข์ ไม่เศร้า ไม่สะเทือน แต่ความจริงคือ ทุกอย่างยังเกิด เพียงแต่ใจไม่เอาตัวเข้าไปจม เหมือนเรือที่ยังลอยในน้ำแต่น้ำไม่เข้าเรือ ตรงนี้เองที่หลายคนไม่มั่นใจ คิดว่าตนเองยังไม่ถึง เพราะยังมีอารมณ์ ทั้งที่ความต่างไม่ได้อยู่ที่อารมณ์ แต่อยู่ที่ความหลง สัญญาณเงียบๆว่าใจเริ่มพ้นทิศ สัญญาณเหล่านี้ไม่หวือหวา ไม่ประกาศตัว แต่ชัดกับเจ้าของใจ 1. ใจโต้แย้งน้อยลง ไม่ใช่เพราะยอม แต่เพราะเห็นว่า โต้ไปก็ไม่ช่วย 2. ความอยากอธิบายให้คนอื่นเข้าใจค่อยๆลด ไม่ใช่เพราะเฉย แต่เพราะรู้ว่าแต่ละคนเห็นตามเหตุของตน 3. เวลาพลาด ใจรู้เร็ว และไม่ซ้ำรอยนาม ไม่ใช่ไม่พลาด แต่ไม่เมาอยู่กับความพลาด 4. ความดีไม่ต้องแสดง ความถูกไม่ต้องพิสูจน์ ใจสบายกับความธรรมดา 5. ความกลัวเรื่องถอยหลังหายไป เพราะรู้ว่าทิศไม่ผิด แม้ก้าวจะช้า พ้นทิศแต่ยังเดินต่อ พ้นทิศไม่ใช่หยุดเดิน แต่เป็นการเดินโดยไม่ต้องกลัวหลง ยังเรียนรู้ ยังผิดพลาด ยังเติบโต แต่ไม่มีความตื่นตระหนกในใจ ไม่มีความเร่ง ไม่มีความอยากเป็นโสดาบัน ในความหมายนี้ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือการที่ใจไม่หลงทางหลักอีก เหมือนคนที่หันหน้าไปทางทะเล แม้ยังไม่ถึงฝั่ง แต่รู้ว่าไม่มีทางเดินไปชนภูเขา การบรรยายก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ